ตืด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 ไม่มีไม่มีคนห้ามด้วยนะ ไปแล้วแต่ไปเฝ้ากับโซว่า
อืม อืม
มาปะ
ยิงยิงแดดไมโลไปหมดเลยสัตว์มาบี
มามา ตรงนี้ก็มาตรงนี้ก็มา
มาบี
โซว่ามันเอาตาย
กูบอกมาบี
กำลังไป เอ้ย มัวแต่ลีลาลาลี ลาลีซา
Spike planted.
โว้ย โอ้ย อะไร
Last player standing.
สะบัดสะบัดท่าสะบัด อีกแล้วเหรอ
มามาเร็ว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 
ทุกคนวางตรง
อุ้ยเฮีย
ตายอีกแล้ว
แตก
ตายแล้วอ๋ออ๋อเจ๊เจ๊ยังไม่ตายโอเคโอเคมันอยู่สักที่หนึ่งกำลังไปเจ๊รอก่อน
ไม่ต้องกำลังไปมึงรีบมา
หัวแตกไปอีพลอยอะ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย
Spike planted.
แต่ละคนเจริญ
Last player standing.
ว่าแต่ละคนเลยรวมตัวเองด้วยไอ้สัตว์ รอก่อน
โอ้โห
มันมาเอ มันไปเอ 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 มันอุ้ย
แน่ใจ
ไม่โดน
แต่มันอยู่มิดเต็มเลยอะ
ไปกลัวทหาร
อีโซวะ
Last player standing.
ปิดประตูแล้วเจมูดเข้าไปเลย
อ้าว
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
มา ไม่มาให้ด่าพ่อรอแม่ได้เลย
บายเด็ดให้แล้วเมื่อกี้ ตายแน่
Spike down.
เจมตาย
ตายห่าเลยล่ะ
ระเบิดหัวไปหนึ่ง
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเก็บสาม
ก็ไม่ดีนะ <laughs> วัยรุ่นแตก
อย่าแอบโก้เก่งมาก
ขอหน่อยค่ะปืนนะสวยจังเลย <laughs> ปืนสวยจังเลย
ไอ้เหี้ย ฆ่าคนไม่ฆ่าไล่เก็บ skin ปืนไอ้สัตว์
I got things to do.
คอลเลกชันไง you know you know collection อะไรวะ โอ้โห
ทำไมคือกูไม่เข้าใจว่าทำไมกูชอบชอบกดทีละครั้ง
Reload.
กดคลิกไปเลย
Spike planted.
โอ้ไปนู่นแล้ว
กูชอบกดทีละครั้งไม่รู้ทำไมแล้วมึงก็ป้อน skin กูไปอ้าวมึงก็ป้อนไปสองคนเลยอ้าวขอบคุณ
แสบตาเหลือเกิน
อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยมีมีดเล่มเดียวเหรอ
One enemy remaining. Last player standing.
โอเคค่ะระเบิดได้คนได้กูภูมิใจ
Cover going out.
<laughs> อยู่นู่น
มานี่มันอยู่นู่นมึงมานู่นมันอยู่นี่
Shadows traveling.
อยู่มิดเหรอ
อยู่เม็ดอยู่เม็ด เก่งมากเบเบ้
Blinding.
กูไล่ละกูไล่ไล่
One enemy remaining. Spike down mid.
Revealing area.
โอ้ อ้าวขอขอไอ้เหี้ยใครก็ได้หยิบโอ
There.
พีกูหน่อย เออ
แล้วเขาก็เอาไปเลย
Feel the strain.
อยู่มิดอยู่มิดมึงไปไหนอะ
Stealing sight.
โผล่ไปดิไปเป็นหน่วยกล้าตายดิ ไหนเฮียเข้าเอไปเลยสัตว์
เดี๋ยวเช็คให้นะว่ามันอยู่ไหน
Watch them run.
โยโย
ไหนอะ
เอ่อแถวๆเนี้ยประตูประตูประตู
Spike planted. One enemy remaining.
ประตูไหม โอ้ขอได้ไหมอ่ะ อยากได้คิวอ่ะ
ไม่
แม่ง เมื่อกี้เห็นตอนหน้าต่อตาเลยสลัดแท็กเออ
Cover going out.
Oh, was that important?
อุ้ยเหี้ย
Blinding.
ว้าว นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมตายกันให้หมด
Last player standing.
อะไรอะไรคือเลน่ายืนยืนดูระเบิดตัวเองยกไม่ดิยืนดูระเบิดเพื่อนแล้วก็แบบอ่ะ เย่
นี่ดูกูตัวอย่างเดี๋ยวกูโชว์ยิงแบบขั้นเทพไปดู
ตรงนี้ไม่
เอ่อ
ตรงนี้มี
มันอยู่เอ
ตรงนี้นี่นี่
เอ้ยฟอระเบิดดิ
Spike down A.
ฟอระเบิดไว้ฟอระเบิดเดี๋ยวกูจะโชว์ ความสามารถพิเศษของกูเองว่ากูยิงคมขนาดไหนเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู Come on baby
Nice.
กะแน่ผู้ชาย โอ พี เอลเฟียวเหรอไอ้สัตว์
มันอยู่นี่
My ultimate is not ready.
เฮ้ย
Here.
Revive me
นบ
Revive me
โอ้โหมันอยู่ตรงนู้นไอ้ที่
Revive me Thank you teacher Oh yeah I love teacher อ่าล่ะกูไม่กลัวหาแล้ววะ
ยิงให้โดนโอ้โหสาดมากเมื่อกี้
เอ้ยอะไรวะน่ะ
เพื่อนสาดมาก ตัวอะไรตรงนั้น
Come on baby เฮ้ยมันอยู่นู่น
ติ๊กพี่
ต้อง ต้องรีบ
Thirty seconds left.
เกี้ยมึงเฟี้ยวเหรอฮะ
อันตีเลยซะว่า
Spike planted.
<laughs> ขอให้มันแพ้
ไอ้สัส
สองวาย วายวายอดเลย
Last round in the half.
วาย
ไอ้เคี้ยนี่แม่ง
Keep our goods after this.
ต้องเล่นปืนนี้แล้วล่ะทุกคน
Spend all.
Thank you.
เวลายิงโอพีมันยิงยังไงวะทุกคน
อ้าวกดคลิกขวาเล็งคลิกซ้ายยิง
ไม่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 
Spike down B.
เต็มเลย ไกลๆมันเลย เก่งมาก
One enemy remaining.
เป็นไรเป็นไรเป็นไรมันเป็นไรฮะเป็นไร
ไม่รู้ Let's go มึงคิดมึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
บังเพื่อนให้หมดไอ้เหี้ยไม่ต้องไม่ต้องยิง
ไปรุ่น
ไม่ต้องยิง
ไอ้เหี้ยบางหาหาเตี่ยมึงสินี่นี่มึงเคยเคยเห็นไอ้นี่ปะ
Stealing sight.
นี่ หยอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้สัสนึกว่ายิงโดน
ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยซื้อมาทำไมเนี่ยเออ
ไม่ต้องซื้อหรอกไอ้เหี้ย
Switching sides.
Spray.
เปลือง
กระโปรง
Block it out, Omen.
Gun here. Gun here.
Shadows traveling.
โดนกันได้หมดเลย
เฮ้ยอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่บังอาจทำร้ายกู มึงต้องตาย
ตายมันไม่ตาย
Multiple enemies B.
มันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยโอ้มือกูกลัวจะตายไอ้เหี้ยกูขอฮิวด้วยอีเหี้ยเซน
Spike down.
อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
ยิงสาดขนาดนี้
Gone.
ก่อน
Right here.
ก็แค่นั้นไอ้ชาย เจนบอกกูไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วเลือดอยู่แค่นี้
Spike down B.
ตายแล้ว
I have the spike.
เจเฝ้าเพื่อน
One enemy remaining.
วิทยาโยยหัวคุดที่มีมาตั้งแต่เนิ่นนะ
Player standing.
อุ้ย
ขอรู้มันว่ามึงอยู่ไหน
ไม่เป็นไร
ตายอยู่ดี ตายแน่นอน แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เอือ
บอกแล้ว
มึงก็ไปแช่งเพื่อนเขาอ่ะอย่าให้รู้ว่าแพ้แล้วบ่นไอ้สัตว์
ไม่บ่นหรอกจริงๆไม่ได้บ่นเลยนะไม่ได้บ่น
ไม่เชื่อโบ
ไม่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 บ่น
มึงบอกว่าไอ้เหี้ยเพื่อนก็บอกอยู่ว่าอย่าลัดมึงแม่งสะ skill คนแรกเลยไอ้เหี้ยเอ้ย อ่า
เชิญค่ะคุณพ่อหนุ่ม
ทุกอย่าง ว้ายมาจากไหนเนี่ย
ขอหลบอยู่ในประตูแล้วกัน
มันยิงประตูแล้ว
เออเต็มหน้าเต็มตา
มึงอย่าวับอย่าวับ
Last player
กูบอกมึงแล้วเห็นไหมอย่าวับ ไอ้เหี้ยแล้วแบบวับกลางแจกเลยอ่ะไอ้พวกไหนที่แม่งเอาแต่คิวกู มึงเจอโอเปอเรเตอร์กูสักเม็ดสองเม็ดคงจะไม่เป็นไร
แล้วก็ตัดภาพไปที่ตอนที่เจตาย
ไอ้เหี้ยไม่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 วันนั้นแน่นอนเดี๋ยวมึงดูกู
รอดูนะ
มึงคอย
ทุกคนรอ
มึงมึงคอยดูมึงคอยดูใน scoreboard ได้เลยว่า จะไม่ขึ้นชื่อกูตาย นี่เพียงแค่ เดินออกมา มันอยู่ไหนวะ
Cover going out.
เออนั่นแหละแค่เดินออกมาเว้ย นี่กูไม่กลัวกูเดินบู๊ด้วยอ่ะ กูเฟี้ยวมากมั้งไอสัตว์นี่ นี่คิดว่าเก่งมากเหรอกูเดิน snipe ปูมึงเคยเห็นป่ะ อยู่ไหนไม่ยอมเข้าสักทีเนี่ยกระจอกจังวะ snipe ปูมึงเคยเห็นเปล่า มา
บนบนบน โอ้โห
One enemy remaining.
ตามึงทำไมไม่ดูกันวะกูก็เห็นว่ามันอยู่ข้างบนน่ะ ตายแน่นอน
นี่กูบอกแล้วจะไม่ใช่ชื่อกูเว้ยที่จะตาย
ไหนดูสิ
Down A.
I got the spike.
โอ้ยเขาไม่โง่หรอกเขาวิ่งมาข้างล่างแล้ว <laughs> เขาวิ่งมาข้างล่าง
เยอะ กูบอกแล้วกูเก่ง
เฮ้อ
เห็นปะกูไม่ตายคนแรกเว้ย
ไหนโชว์ดิ ขอให้มึงตายขอให้มึงตาย
นี่เดี๋ยวกูโชว์ สันเอ้าชิบหายแล้ว
<laughs> เจ้ขอให้มึงตาย
ว้า
scoreboard เป็นไงครับผม
ไอ้เหี้ยว่าเราเล่นเป็นเกมผี เจ็ดอยู่ไหน
ยิงทะลุได้ปะ
ก็ลอง ยิง
Spike down mid.
มันไม่อยู่ กะแล้วระเบิดอยู่ไหนอะ
ระเบิดอยู่ตรงนู่น
อ่าเฮียกลับไปเอาอ้า
โอ้ย
หลังแอนเลยเฮีย
Last player.
กูอีกแล้วเหรอ
เออ ไอ้เฮียหลังแอนมันตะไกลเลยสัตว์
โดนแน่นอนกูกูตายแน่นอน
อย่ากลัวดิไอ้เฮียกลับไปเอาระเบิด
ตายอยู่แล้ว ตายอยู่แล้วเว้ยมันกั้นระเบิด
ไม่ไม่ไม่มึงต้องอย่ากลัวมันเว้ย
ตายอยู่แล้ว
มึงเป็นทหารหรือเปล่าไป เก่งมาก เอ้ย นี่เดี๋ยวกูโชว์ โง่ มึงเฟี้ยวมากมึง เชื่อมึงเฟี้ยวเหรอ นักบูอันดับหนึ่งมึงกูแค่นี้
ไม่อยากยาวเลย
มึงเฟี้ยวนักเชื่อไหม
แม่งเล่นโอดินศาสตร์
มึงเฟี้ยวนักเหรอ
เก็บเอดี
กัก ว้าย อยู่ด้านซ้าย กูทำเหี้ยอะไรอ่ะ กูก็บอกอยู่ด้านซ้าย
มันไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นหาอะไรวะเหี้ยมึงไม่เห็นมันก็เข้าไปลึกๆดิวะ
บอกแล้วเกมมาเลยเป็นเกมคลายควายเครียด
ไอ้หอก
Thirty seconds left.
เดินซะว่อน
แอน
เขาเรียกแพนทำไมแพนยังไม่มา
กูบอกให้วางระเบิดแบบแพลนเนี่ยอยู่เนาะ
แพนคือปลูก ปลูกระเบิด
อ๋ออ๋อ กูกำหมัดกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
ตายแน่นอนไอ้เจมตายแน่
มึงเฟี้ยวเหรอฮะ
โดนเขายิงแน่
ไม่โดนหรอกไอ้สัตว์
เขาอยู่ที่เดิม
กูโชว์เทพให้ดู
เนี่ยดูเขานะครับโคตรโคตรห้าวเลย โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่หรอกจริงไม่เท่าไหร่หรอก
อย่ามาควันกู
นี่เห็นอะไรนี่ไหม
เนี่ยพอจะแพ้แล้วมึงก็มาบ่นกูจำกูจำคำพูดของมึงได้ไหมมึงยังไม่บ่น อ้อ
เออ
เพื่อ
นั่นสิคืออะไรมัน
เพื่อ เพื่อ เพื่อ
is my โอ พี is my
เดี๋ยวมึงก็ตาย
นั่นสิตายอยู่แล้วล่ะ
เอาเลย นี่วาร์ปด้วยความหล่อเท่ เอาวะ
ตายอยู่แล้วเกมนี้
ใหญ่ทันใสเอสขยี้อยู่ให้แหลก
Last player standing.
อุ้ย
One enemy remaining.
ระยะเมื่อกี้มันมันซูมได้ใช่ป่ะมันยิงเลยได้ใช่ป่ะเมื่อกี้
ยิงเลย
โอ้ยไม่ได้ความรู้แน่นขนาดนั้น
หา ระยะขนาดนั้นต้องซูมจ่อปากไปก่อนวะ
มัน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 ในนี่หลอกอะ
โง่ โง่
จี จีแพนแพนไม่อยู่เหรอ
แพ้ไม่อยู่ไอ้เหี้ยเก็บเอปิดท้าย
ไอ้ที่เขาเก็บเอ็ดเก่งมากโซว่าคนนี้
Defenders win.
โอเคค่ะจบคลิปแค่นี้จบไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นแล้ว
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก